คนชะตาขาดเรื่องเล่าเขย่าขวัญในอดีตดิฉันเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนเอกชนแห่งหนึ่งแถวบางซ่อนจากถนนประชาราษฎร์ก็เข้าซอยไปดิฉันเช่าบ้านอยู่กับเพื่อนครูใกล้ๆทางรถไฟตอนนั้นบ้านเรือนยังมีน้อยส่วนใหญ่เป็นสวนเปลี่ยวเจ้าของสวนไม่ค่อยสนใจใยดีปล่อยตามยถากรรมแทบทั้งนั้นน้าน้อยเช่าบ้านถัดเข้าไปในสวนเธอกับสามีเป็นคนงานก่อสร้างตกเย็นเป็นต้องแวะร้านเหล้าด้วยกันน่าเสียดายที่ทำงานหนักมาตลอดวันแต่เอาค่าแรงไปลงขวดเหล้าเสียหมดโชคดีอย่างที่สองผัวเมียไม่มีลูกน้าน้อยวัยสี่สิบต้นต้นร่างหายหอมราวกับมีแต่หนังหุ้มกระดูกผมหงอกประปรายชอบนุ่งผ้าถุงสีดำสวมเสื้อคอกระเช้าแล้วทับด้วยเสื้อแขนยาวปล่อยชายถ้ามีผ้าโพกหัวก็จะเหมือนกับชุดที่แกแต่งออกไปทำงานเลยค่ะวันหนึ่งไม่มีใครเห็นน้าน้อยเลยบ้านช่องก็เงียบเชียบจนพวกเราชักเอะใจสงสัยว่าอาจจะมีเหตุร้ายเกิดขึ้นก็ได้บางคนถือไฟฉายเข้าไปดูเพราะเป็นห่วงปรากฏว่าน้าน้อยนั่งซุกตัวอยู่มุมห้องเหม็นอับใช้ผ้าขาวม้าเก่าม้ายามกของสามีคลุมไหล่ต่างผ้าห่มเปิดไฟส่องสลัวที่เพดานหน้าตาตื่นตัวตัวสั่นบอกว่าผีมาหาแกทุกคืนมาชวนไปอยู่ด้วยกันผัวเอ็งมาหาใช่ไหมวะลุงต๊บถามหน้าตาเฉยแต่น้าน้อยส่ายหน้าบอกว่าไม่ใช่ผัวแกหรอกเป็นผีที่ไหนไม่รู้มาทั้งผู้หญิงผู้ชายคนแก่แม้แต่เด็กๆก็มีคืนหนึ่งเดือนหงายราวสามทุ่มเศษสมัยนั้นถือว่าดึกมากแล้วลุงต๊บกับตาช่ำกลับจากงานศพที่เมืองนนท์เข้าซอยมาเห็นไฟบ้านน้าน้อยเปิดอยู่ก็ตะโกนเรียกแต่ไม่มีเสียงขานรับพอดีตาช่ำเห็นหลังไวๆหายลับเข้าไปในสวนเลยรีบชวนกันวิ่งตามไปดูทันทีและสิ่งที่เห็นเล่นเอาเกือบช็อกในแสงจันทร์ขาวนวลที่ส่องลงมาเห็นร่างน้าน้อยกำลังใช้ผ้าขาวมาผูกคออยู่บนกิ่งไม้ร่างหายหอมก็ทิ้งตัวลงมาทันใดเดชะบุญที่ช่วยกันรับไว้ทันน้าน้อยร้องไห้โฮเมื่อรู้ตัวว่าทำอะไรลงไปเหลียวมองไปรอบๆกายที่มีแต่ความเปล่าเปลี่ยวแมลงที่เงียบไปเมื่อครู่ก่อนก็กรีดเสียงระงมขึ้นมาใหม่เขาชวนฉันมาที่นี่อยู่ให้ฉันขึ้นไปผูกคอบนกิ่งไม้แล้วจะได้ไปอยู่ด้วยกันลุงต๊บกับตาช่ำขนลุกสู้รีบดึงแขนหญิงผู้น่าเวทนากลับมาที่บ้านช่วยกันพูดปลอบอกปลอบใจว่าเพราะฤทธิ์เหล้าดลบันดาลไม่มีผีสางที่ไหนมาชวนคนไปตายหรอกขอให้เลิกเหล้าตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปแล้วเริ่มต้นทำการทำงานเสียทีชาวบ้านพูดกันว่าคนติดเหล้าขนาดนี้ไม่มีวันเลิกได้แน่ๆไม่ช้าก็ต้องเมาแล้วสติฟั่นเฟือนคิดว่าผีสางมาชวนไปอยู่ด้วยพอคนเผลอก็ต้องไปผูกคอตายอีกแน่ๆปรากฏว่าทุกคนคิดผิดคณะน้อยเลิกเหล้าได้ออกไปทำงานก่อสร้างตามเดิมร่างกายเริ่มมีเนื้อมีหนังหน้าตาผ่องใสขึ้นกว่าเดิมเป็นคนละคนจนกระทั่งถึงเทศกาลออกพรรษาทอดกฐินสามัคคีกันคลึกครื้นหมู่บ้านเรามีคนฐานะดีบอกบุญไปทอดกฐินที่วัดเก้าชั้น ริมแม่น้ำจังหวัดสิงห์บุรี มีเรือยนต์มารับที่ท่าน้ำวัดสร้อยทอง ดิฉันกับเพื่อนเพื่อนนึกสนุกก็ไปกับเขาด้วย ระหว่างการเดินทางมีการร้องรำทำเพลงกันสนุกสนานดื่มเหล้าคลึกครื้นจนถึงวัด เพิ่งสังเกตว่าน้าน้อยก็ดื่มเหล้าร้องเพลงรำเฉิบเฉิบกับคนอื่นเช่นกัน กระทั่งขากลับ พวกผู้ชายคอแข็งก็ดื่มเหล้ากันต่อน้าน้อยขอยอมแพ้ไปนอนรับลมที่หัวเรือล่องเรือมาจนใกล้จะถึงจังหวัดนนท์อยู่แล้ว จู่ๆก็มีเสียงร้องกรีดกรีดน่าตกใจ เรือเบาเครื่องลง โซ่ที่กราบเรือขาดโดยไม่ทราบสาเหตุ มันพุ่งเข้าเสียบอกน้าน้อยจนทะลุหลัง ตายคาที่เสียงร้องรำทำเพลงเงียบลง พวกเราที่รู้เรื่องผีชวนน้าน้อยไปอยู่ด้วยเมื่อเดือนก่อนมองสบตากันมันเป็นเรื่องบังเอิญหรือผีมารับวิญญาณน้าน้อยไปกันแน่ก็สุดจะคาดเดาได้ แต่สำหรับดิฉันแล้ว เมื่อใดที่หยิบยกเอาเรื่องนี้มาเล่าก็ทำเอาดิฉันขนลุกขนพองทุกครั้งไปค่ะ ขอขอบคุณที่มาโคลอนขนหัวลุก โดย